ชั้นใต้ดิน
เรียนไปเรียนกันไส้เดือนไงพี่แต่น้องผมกลัวจริงๆนะ
กลัวอะไรกลัวอะไร
กลัวมันจะไปแบบว่ามันไปทำไอ้นู่นไอ้เนี่ยมันขัดหูขัดตาครับ
โอ้ยไม่หรอกในเมืองมันก็มีคนประเภทนี้เยอะเชื่อกูดิไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวฝากกับกูดิเดี๋ยวกูดูแลอย่างดี
อ๋อ อ๋อ
เข้าในเมืองก็ต้องแต่งแล้วเอาแล้ว สีชนชักเริ่มหึงเมีย
มึงพามาหากูเดี๋ยวกูพาไปเป็นนางข้าหลวงเลย
น้ องสาวผมเองพี่แป๊บเดียว มึงแต่งตัวให้มึงเนี่ย มึงแต่งอะไร
ชักเริ่มหึงนะครับ
มึงแต่งอะไร มึงดันทับทุกที ไม่ต้องมายกเราไม่มีหรอก
เอายังไงเลยเฮ้ย
หมายมีแต่ตูด
ยังไงล่ะน้องสาวมึงพามาเดี๋ยวกูพาไปเป็นนางข้าหลวง
นี่
สวยเปล่า
สวยพี่
รูปร่างเหมือนมึงปะเนี่ย
ไม่เหมือนพี่รูปร่างไอ้นี่มันติดแม่
ติดแม่
หุ่นดีหุ่นดี
ดูดีอะพามาคนไหนอะ
หุ่นดีครับ
ไหนคนไหนพามาไหว้คนหนึ่ง
นี่
สาวบ้านนอกพบกับหนุ่มในเมือง
เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วสป
เพียงได้เห็นหน้าเขาเพียงหน่อยเดียว
เอาเลยครับ
หลังเหี่ยวให้ใจเลื่อนลอยเฝ้าแต่แอบมองเขาอยู่ได้
นะ ชนกันเลยครับ
อาจารย์เนาจะเล่าให้ฟัง นักร้องฝ่ายชาย ร้องดี เสียงไม่สายเลย อาจารย์เนาให้10 คะแนน นักร้องฝ่ายหญิง ร้องล่อนเป็นเรือ อาจารย์เนาให้5 คะแนน
อะไรของมึงเนี่ย
มานี่ที่เนี่ย
โอ้
มานี่ที่เนี่ย
ยกูไม่สวยแล้วนะเนี่ย
อะไรของมึง
ทำไมอีกอ่ะ
กูปากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
บอกจะเข้ามาในเมืองมาในเมืองจะมาอยู่กับกูมาอยู่กับกูแต่งตัวสติแล้วมึงเนี่ยฮะ
อ้าวก็เข้าในกรุงเทพก็ต้องแต่งตัวให้มันดีๆดิ
แต่งตัวดีๆกว่านี้ก็ได้
ก็กูอยากโชว์อ่ะ
เฮ้ยจะพาผู้ชายกลับไปบ้านเนี่ยมึงอ่ะ
กูไม่พาไปหรอก
เฮ้ยยังไงอะ
แต่งตัวมึงไปมองตาอะไรเขานะไปมองตาอะไรเขา
ก็เขามองมาฉันก็มองไป
ไม่ต้องมอง
เฮ้ย